สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้นเราก็จะมาพูดถึง ทางด้านของนายแต่กันนะคะ ที่ได้ออกมาพูดและตอบกลับนายชัยพล และ เอฟ ซี ของนายชัยพล ทางฝั่งยูทูบเบอร์รอบนอกที่บอกว่า น้าแต่ทำไมไม่ขึ้นเขาไปตามหาน้อง แล้วทำไมถึงได้มีการไลฟ์สดในชั่วโมงนั้น เป็นชั่วโมงที่ใครๆก็ตามหาน้อง รวมทั้งนายชัยพลก็ได้มีการขึ้นเขา ตามหาน้องเช่นกัน แล้วน้าแต่ทำอะไรอยู่ มัวแต่เปิดรับบริจาค ใช่หรือไม่ งานนี้นั้นน้าแต่ก็ได้ออกมาตอบกลับ บอกว่าที่ตนพูดไม่ได้หมายถึงใคร คนบางคนในวินาทีที่เร่งหาคน บางคนยังมีกระจิตกระใจ ตามผมอยู่อย่างนั้นหรือ หรือว่ายังไง หรือว่าน้องชมพู่นั้นตัดผมเอง น้องจะมีกระจิตกระใจตัดผมเอง แทนที่จะร้องไห้ตามหาพ่อแม่ ใช่หรือไม่ เด็กอยู่บนเขาอากาศก็ร้อนมาก มันไม่ใช่หน้าหนาว มันคือหน้าแล้ง ใครไปตัดเส้นผมล่ะ เส้นผมถูกตัดไปเพื่ออะไร และที่สำคัญคนที่อยู่ในครอบครัว ไม่ใช่ไม่ไปตามหาน้อง แต่ใครบางคนก็ไม่เห็นหรอก มีแต่ว่า มีแต่บอกว่าลุงนั้นขึ้นเขา แล้วพวกผมนั่งเล่นหมากฮอตกันหรือยังไง พวกผมไม่ได้เล่นหมากฮอตนะ พวกผมก็ตามหาและโทรหากันตลอดเวลา นี่คือจุดที่เชื่อมต่อว่า เราโทรหากันตลอดเวลา ผมก็โทรหาน้าตายน้าฝน แม่ เวลาที่ช่วงเราตามหา เจ้าหน้าที่เขาก็ดูตามมือถือ และมือถือทุกคนก็โดนตรวจสอบหมดแหละ และพระเอกล่ะว่ายังไง พระเอกบอกว่า แล้วก็มีแต่ลุงขึ้นเขา อ้าว แล้วใครจะไปรู้ว่าหลานมันอยู่บนเขาวะ ถ้ารู้ว่าหลานอยู่บนเขาจริงๆ ก็พากันกู่ขึ้นไปกันแล้ว ไม่ใช่หรือบ้าหรือเปล่า ใครจะไปรู้ว่าหลานอยู่บนเขา เราก็ขับรถตามหา และวันที่เจอรองเท้านั้น พวกผมและพ่อแม่ของน้อง ตาชาญก็ไปนุ่งห่มขาว ให้เจ้าที่เปิดที่เปิดทางให้เห็น ส่วนเจ้าหน้าที่เขาก็ขึ้นไปตามหา เราได้มีการถ่ายคลิปไว้ ไลฟ์สด นั่งรออย่างใจจดใจจ่อ ให้คนมองเห็นว่าเรานั้นยังมีความหวังอยู่ และที่เล่าให้ฟัง ก็เพราะว่าพวกคนที่เป็นสิบแปดมงกุฎ มันจะรู้เรื่องอะไร มันจะรู้ดีได้อย่างไร เมื่อก่อนนั้นพวกมันอยู่ที่ไหน นี่แหละพวกมันเดาไปเรื่อย ตอนที่นั่งพูด พูดพูดอยู่นั่น มันอยู่ไหน และที่สำคัญ กลุ่มของคนพวกนี้ ก็เข้ามาเพื่อที่จะปั่นป่วน และทำให้ทนายถอนตัว ส่วนนางดากดำก็หนี ไอ้สอก็โดนใครปลุกปั่น คนอยู่รอบนอกปั่นกระแสกันอยู่ ไม่จบไม่สิ้น เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านนี้ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มมดคันไฟ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า กระแตอย่าหยุด มันเป็นละคร ที่มันตีหน้าเศร้า เล่าความเท็จ มันจะเอาคนอื่นมาฟาดเรา ตามซ้ำๆ อย่าได้หยุดเป็นอันขาด เดี๋ยวจะเข้าทางมัน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ใช่เลย ไอ้นี่มันร้าย ระวังนะมึง หมาพิษบูล มันกัดไม่ปล่อยแน่ งานนี้ มันกัดจนตาย ฮ่าฮ่าฮ่า เชียร์นะต่อ ขนาดมันบอกยอม แต่ปากยังสวดมนต์ ให้พวกเปรต จะได้ไปผุดไปเกิด ปากยังสะทุนเหมือนเดิม จะหยุดทำไม ขุดออกมา แฉจนมันได้รับโทษ ฐานที่มันทำชั่ว หยุดก็เหมือน ยกโทษให้มันสิ หยุดไม่ได้นะ เราติดแล้ว ถ้าไม่ได้ดูนะแต่ไร มันหงุดหงิดว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า นะแต่อย่าหยุดแฉนะ จิกมันซ้ำๆ เอาความเลวของมัน ออกมาบอกให้ชาวโลกได้รับรู้ แฉมันให้มันดิ้น เป็นไส้เดือน ถูกน้ำร้อนลวกเลยนะจ๊ะ ยืนข้าง น้าต่อ ถ้าน้าต่อพูดความจริง น้าต่อจะเป็นคนดัง ในหมู่บ้านกกอกเลยค่ะ บันเทิงละงานนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ปราบเหล่าคนชั่ว ตัวร้ายทั้งหลาย ต้องให้น้าต่อยืนหนึ่ง แล้วชั่วโมงนี้ ตีหนักๆ ตีทีๆ ตีรัวๆ ให้รู้ดี รู้ชั่วไปเลยครับ เมื่อก่อนวันๆน้าแต่ออกมาด่าคนโน้นคนนี้ ซ้ำๆซักๆน่าเบื่อที่สุด แต่ตอนนี้ยอมรับ นับถือในความกล้า ที่กล้าออกมาพูดความจริงได้ดีมาก สุดยอดเลยจ้ะกระแต ตอนนี้มึงเข้าใจคำว่าหัวเราะทีหลังดังกว่าหรือยังฮะ ให้มันได้รับรู้คำว่า ผู้ถูกกระทำสักทีนะ พวกควาย มันตีมึน ทองอยู่ที่ไหนก็คือทอง โบราณได้กล่าวไว้ นั่งนิ่งๆบนภูผา ดูฝูงหมาดิ้นกันไป พวกเราอยู่กันแบบสบายๆสุขใจสุขกายสบายๆนั่งไขว่ห้างบนภูผา เมื่อรับรู้ว่าหมากัดกันแล้วแยกทางกันเดิน ฮ่าฮ่าฮ่า เขามีอะไรกันคะดูดูทุกคนมีความสุขกันมากเลยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าหมาถูกน้ำร้อนลวก ไม่รอดสำนวนแน่น ตอบไม่ได้ ตั้งแต่อยู่ไหน ตอนน้องหาย ฮ่าฮ่าฮ่า รอวันติดยาวไปเลยจ้าเป็นข่าวที่มีความสุข มากค่ะ สำหรับวันนี้ เวรกรรมมีจริง โอ้ยโอ้ย เงินซื้อได้ทุกอย่าง แต่เงินซื้อกรรมซื้อเวรไม่ได้นะจ๊ะ บักเนอีเธอ ถึงเวลาแล้วสินะ มึงเจ็บ ไปถึงขุมนรกก้าวชาติไปเลยสิ อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะสวัสดีค่ะ